สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้อปาฏิหาริย์ใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ วันนี้มาฟังเรื่องราวพลังงานบวกๆกันนะคะ เป็นปาฏิหาริย์เรื่องราวดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ Four of Michael Queen of Ariel Ace of Raphael Strength. Wow. Ten of Gabriel. อือฮึ โอเค Five of Raphael. พลังงานดีนะ เดี๋ยวนะ มันเหมือนพลังงานคุณดีขึ้น Five of Michael อืม Eight of Gabriel โอเค เอ่อ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะคะ ผู้อ่านมองว่า ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้คุณแบบสะบักสะบอมมาอยู่เหมือนกันนะ เอ่อ อาจจะเป็นทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องของความรักด้วย ชีวิตส่วนตัวปัญหาต่างๆรุมเร้าหรือเปล่า คือ งานก็หนักเหนื่อย แต่หยุดไม่ได้ หยุดทำก็ไม่ได้ ปัญหาต่างๆก็แบบรุมเร้า ปัญหาความรักก็มี เครียดเศร้าหม่นหมอง แล้วก็ เหมือนมันแบบ ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ไม่มีอะไรก้าวหน้าในชีวิต เหมือนมีอะไรบางอย่างมาฉุดรั้งมายึดติดคุณเอาไว้ แต่ทั้งหมดทั้งมวล อันนี้มันเปลี่ยนแปลง energy คุณเปลี่ยน ไอ้งานต่างๆ ถ้าใครที่แบบงานยุ่งงานหนักงานเยอะ ทำงานแบบหัวหมุน หยุดก็ไม่ได้ พักก็ไม่ได้ เหนื่อยล้าท้อเพลีย พลังงานคุณจะเปลี่ยนนะคะ ก็คือ four เอ่อ four of swords มันคือการเยียวยา มันคือการรักษา เพราะฉะนั้นเนี่ย สถานการณ์จะดีขึ้น จากที่คุณแบบต้องเหนื่อย ต้องหนัก คุณจะได้พักผ่อน คุณจะรู้สึกผ่อนคลาย คุณจะรู้สึกสบายใจ ไม่ได้หมายความว่าจะถูกไล่ออกหรือตกงานอะไรอย่างนี้นะ <laughs> ไม่ใช่นะ ปาฏิหาริย์คือตกงานอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่ อืม แต่มันน่าจะเป็นในเรื่องของที่ว่าคุณสามารถจัดการปัญหาหรือเคลียร์ปัญหาอะไรต่างๆได้นะคะ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยหายใจหายคอสะดวกขึ้น โล่งขึ้น ปลอดโปร่งขึ้น จากที่แบบว่าวางมือไม่ได้เลย แล้วก็เครียดเรื่องงานปัญหานู่นนี่นั่นมีเข้ามาให้คุณต้องแก้อะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะแบบว่าโอเคผ่านพ้นมันไปได้ คือมันเหมือนแบบผ่านจุดพีคมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย พอช่วงนี้หลังจากนี้ไปเนี่ย มันก็เหมือนจะแบบคล่องตัวขึ้น สบายๆมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ใครบางคนที่แบบว่า ยัง ยัง ยังเครียด ยังแบบคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ เรื่องที่เสียใจ เรื่องของคนที่ทิ้งคุณไป คนที่ทำร้ายคุณ คนที่ทำให้คุณแบบ มีความรู้สึกหม่นหมอง ทนทุกข์ทรมานนะคะ เจ็บปวดหัวใจ มันกำลังจะผ่านไป มันจะกลายเป็นแค่อดีต เพราะคุณจะ เลิก เลิกคิดถึง เลิกกระวนกระวาย เลิกแบบว่าจมอยู่กับความทุกข์ คุณจะหันมารักตัวเอง คุณจะกลับมาดูแลตัวเอง เนี่ย มันเปลี่ยนชัดเจนนะคะ จากที่แบบตอนแรกคุณเป็นห้าถ้วย ห้าถ้วยคือเป็นอาการที่แบบ ทนทุกข์ทรมานอยู่กับ เรื่องราวเก่าๆ หรือความผิดหวังความเสียใจที่มันรุมเร้าแล้วมันทำให้คุณทรมาน คุณเริ่มเรียนรู้ แล้วคุณก็ปรับเปลี่ยน mindset ของคุณ ปรับเปลี่ยนตัวเอง หันกลับมารักตัวเอง กลับมาสนใจตัวเอง กลับมาเป็น Queen of Pentacle มาเป็น Queen เหรียญนะคะ ผู้ซึ่งเห็นคุณค่าในตัวเอง รักตัวเองนะคะ หันมาดูแลตัวเอง ทำให้ตัวเองมีความสุข ทีนี้คุณไม่ต้องพึ่งความสุขจากใคร ไม่ต้องพึ่งความสุขจากคนอื่น แล้วคุณจะเห็นว่า คนที่ทิ้งคุณไปไม่ได้มีความหมายมากพอที่จะทำให้คุณต้องเสียใจขนาดนั้น เพราะถ้าเขาทำไม่ดีกับคุณ นั่นก็หมายความว่าเขาไม่สมควรที่จะอยู่ในชีวิตของคุณอีกต่อไปแล้ว พลังงานของคุณเข้มแข็งขึ้น คุณเห็นไหม สุดท้ายคุณได้ strength ด้วย คุณเหมือนแบบลุกขึ้นยืนใหม่ เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ คือคิดได้อะ คิดได้แล้ว คิดได้แล้ว แล้วคุณก็แบบปล่อยวาง ปล่อยผ่าน ใครที่ไม่ดีกับคุณ คุณโอเค เลิกคิด ตัดจบพอแค่นี้ อืม ไม่โทษตัวเองอีกแล้ว ไม่ซึมเศร้า ไม่เหงาหงอย นะคะ พอคุณเปลี่ยน energy ปุ๊บ ข่าวดีเข้ามาเลยจ้า <laughs> ข่าวดี Ace of Raphael นะคะ ก็คือหนึ่งถ้วยนั่นเอง หนึ่งถ้วย เรื่องราวดีๆนะคะ ข่าวดี แล้วก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเจอความรักครั้งใหม่ด้วย ซึ่งความรักครั้งใหม่นี้ มีโอกาสที่จะเป็นเนื้อคู่สูง คราวนี้คนใหม่คนนี้มีโอกาสที่จะเป็นเนื้อคู่ของคุณ หรือ ถ้าคนเก่าของคุณเนี่ย เขาไม่ได้แบบเลวร้ายอะไรมากนัก ไม่ได้ทำร้ายอะไรคุณ เขาจากไปด้วยเหตุผลบางเหตุผลที่มันสมควร ไม่ได้เป็นเหตุผลที่ที่รุนแรง คือไม่ได้นอกใจ ไม่ได้ทิ้งไป เพราะแบบ อะไรที่มันไม่ดีอะค่ะ แต่อาจจะทิ้งไป เอ่อ อาจจะห่างหายจากคุณไป เพราะว่าเขาไป โฟกัสเรื่องงาน หรือว่าเขามีอย่างอื่นที่เขาต้องรับผิดชอบ มีอย่างอื่นที่ต้องทำ ไม่มีเวลาให้คุณ หรือเขาไม่สามารถที่จะดูแลคุณได้ ให้ความรักกับคุณได้มากพออะไรแบบเนี้ย แต่เป็นด้วยความจำเป็นสาเหตุอื่นๆ ที่มันไม่ได้แบบ ไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากมายนัก และคุณก็ยังรักเขา และเขาก็ยังรักคุณแบบเนี้ย มีโอกาสที่เขาจะกลับมา คุณอาจจะได้รับข่าวดีจากคนคนนี้ คนที่คุณรอคอยนะคะ เขาอาจจะกลับมา มาหาคุณได้ ที่ต้องใช้คำว่าอาจจะ เพราะว่าต้องบอกไว้ว่าถ้าเป็นกรณีนี้ คือไม่ได้เป็น toxic อะไรนะคะ แบบเนี้ยเขากลับมา เขากลับมาได้ เพราะเขามีโอกาสที่จะเป็นคู่แท้ของคุณได้ และกลับมาครั้งนี้ก็คือเขาจะยอมจำนนกับคุณ ก็คือยอมทิ้งทุกอย่าง คือจะให้ความสำคัญกับคุณเป็นแบบ เป็นปัจจัยหลัก จากตอนแรกเขาอาจจะต้องแบบไปสนใจเรื่องอื่น เขาอาจจะมีครอบครัว เอ่อ เช่นพ่อแม่ของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เขาจะต้องดูแล แล้วแบบ ปัญหาทางครอบครัวของเขาอาจจะเยอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันทำให้เขาไม่สามารถที่จะมา take care หรือว่าดูแลหรือให้ความรักอะไรกับคุณได้ คือเขาทำ ทำ เขารู้ตัวว่าเขาอาจจะทำได้ไม่ดี เขาก็เลยแบบปล่อยคุณไปอะไรแบบเนี้ย ถ้าเป็นกรณีประมาณนี้นะ เขาจะกลับมาพร้อมกับเป็นข่าวดีของคุณอะ ก็คือกลับมาหมายความว่าเขาอาจจะเคลียร์เรื่องราวต่างๆอะไรของเขาได้แล้ว แล้วพร้อมที่จะกลับมาหาคุณมาให้ความรักกับคุณมาดูแลคุณได้แบบนี้นะคะ อะไรที่แบบมันยึดติดคุณเอาไว้ มันฉุดรั้งคุณเอาไว้ไม่ให้คุณแบบได้ไปไหนสักทีเงี้ย มันจะเปลี่ยนแล้ว ตอนแรกคุณแบบขยับไม่ได้เลย คุณไม่มีความก้าวหน้าเลยทั้งในเรื่องของการงานในเรื่องของความรัก คราวนี้เนี่ย energy เปลี่ยนพลิกผัน สมกับชื่อคลิปที่เป็นปาฏิหาริย์นะคะ คือเปลี่ยนเป็นแบบ อะไรอะไรมันก็รวดเร็วไปหมด เข้าที่เข้าทางได้ง่าย มันเหมือนกับแบบว่า พอถึงเวลา มัน มันเป็นเวลาที่เหมาะสม เวลาที่เขาตั้งเอาไว้แล้ว เป็น divine timing พอถึงเวลาเนี้ย อะไรมันก็แบบลื่นไหลไปหมดเลยอะ แต่ก่อนหน้านี้มันไม่ใช่ช่วงเวลาของคุณ อืม มันอาจจะแบบ เรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ติดขัดไปหมด เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทาง เวลามันเหมาะ ทุกอย่างมันเหมาะสม มันลงตัวพอดีเป๊ะ อะไรมันก็รวดเร็ว แล้วก็ง่ายๆ อะไรมันก็สบายไปหมด ไม่ต้องทุ่มเท ไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องพยายามอะไรเลย ง่ายไปหมดทุกอย่างนะคะ ถ้าใครรอคนเก่า คนรักเก่าที่ต้อง ต้องย้ำว่าไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ toxic เขาไม่ได้ทิ้งคุณไปมีคนอื่น ไม่ได้มีมือที่สาม ไม่ได้นอกใจ ไม่ได้ทำร้ายร่างกาย ไม่ได้ทำร้ายจิตใจคุณ อ่ะ มีโอกาสที่เขาจะกลับมา คุณมีโอกาสจะได้รับฟังข่าวดีจากเขานะคะ แต่ถ้าเป็นความรักที่ toxic เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดี เขาทำร้ายคุณ ไม่ว่าจะเป็นทางร่างกาย หรือทางจิตใจ หรือนอกใจ ทิ้งคุณไปมีคนอื่น ทำให้คุณเสียอกเสียใจเจ็บปวดทุกข์ทรมานแสนสาหัส เขาไม่ใช่ และเขาจะไม่กลับมา เพราะคุณจะเจอคนใหม่ หนึ่งถ้วย เป็นความรักใหม่ เริ่มต้นใหม่ เป็นข่าวดี เป็นคนใหม่ๆ และคนใหม่ที่จะเข้ามาก็คือเนื้อคู่ของคุณ และมีโอกาสที่คนคนนี้จะเป็นคนที่มีความแตกต่างจากคุณมากๆ อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ เพราะว่าต่างชาติต่างศาสนาต่างวัฒนธรรม หรือว่าต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนได้หมด หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของอายุก็ได้ อาจจะอายุต่างกันมากๆ อืม อาจจะเขาอาจจะแก่กว่าคุณมาก หรือเด็กกว่าคุณมาก อะไรแบบเนี้ยนะคะ มีความแตกต่างที่ค่อนข้างสูง เหมือนคนกับสิงโตที่แตกต่างกันแบบคนละสปีชีส์อะ แต่สามารถอยู่ร่วมกันได้ และเข้ากันได้ดีด้วย ถึงจะแตกต่างกันมากๆก็เถอะ อืม และมีโอกาสสูงนะคะ ที่จะเป็นคนทางไกล ไม่ใช่คนที่แบบอยู่ใกล้ๆตัวคุณ แบบอยู่รอบๆตัวคุณอะ เพราะว่ามาคู่กับแปดไม้เท้า แปดไม้เท้า มันก็คือ ค่อนข้างไกล เป็นเรื่องของทางอากาศ <laughs> ถ้ามีการเดินทางก็คือต้องเดินทางทางอากาศ ทางเครื่องบิน เพราะฉะนั้นในระยะใกล้เราคงไม่ต้องบินหากัน ผู้อ่านก็เลยมีความรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นทางไกล อืม หรือดีไม่ดีนะ บางคนอาจเจอจากโลกโซเชียลก็ได้เหมือนกัน อืม โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาดูต่อดีกว่า ปาฏิหาริย์ใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ Celebrate difference Celebrate differences อืม <coughs> เฉลิมฉลอง มีความสุขนะคะ แล้วเมื่อกี้ผู้อ่านพูดถึงเรื่องของความแตกต่างระหว่างคุณกับคู่ของคุณ ใบนี้ก็ขึ้นมาพูดถึงความแตกต่าง และมันจะเป็นความแตกต่างที่ลงตัว เข้ากันได้ดีเหมือนหยินกับหยาง แตกต่างเหมือนขาวกับดำแต่อยู่รวมกันได้อย่างลงตัว และมันจะมีความสุขมาก คุณจะมีความสุขมากนะคะ แบบได้เฉลิมฉลองเหมือนแบบ เหมือนเป็นอะไรที่เติมเต็ม เหมือนเวลาเราฉลองปาร์ตี้ปีใหม่แล้วแบบมีความสุข จุดพลุ จุดประทัดปุ้งปังปุ้งปังอะไรแบบนี้ค่ะ อารมณ์ประมาณนั้นเลยอะ คือมันจะมีความสุขฟินอย่างนั้นเลย และผู้อ่านก็ยังรู้สึกถึงความแตกต่าง เอ่อ ในเรื่องของพลังงานของคุณด้วย คือพลังงานของคุณมันจะเปลี่ยน เปลี่ยนแบบแตกต่างไปเลยอะ เหมือน เหมือนพลิกหน้ามือหลังมือแบบนี้เลย จากตอนแรกที่แบบ อย่างที่บอกอะ งานก็ ก็เหนื่อย งานก็หนัก ความรักก็ไม่ดี จะทำอะไรก็ไม่ก้าวหน้า ไม่รุ่ง ไม่ขยับ ไม่ไปไหนสักที คือมันจะเปลี่ยนแบบพลิกเลย แล้วมันจะทำให้เป็น เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณมีความสุขมากๆด้วย Anger ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีๆนะคะ ไพ่นี้ออกมาเตือน ไม่ต้องไปยึดติด ใครเคยทำร้ายคุณเอาไว้ ใครเคยทำไม่ดีกับคุณไว้ ปล่อยวาง ทิ้งไปซะนะคะ เลิกยึดติด เพราะว่า ถ้าคุณอยากจะแก้แค้น หรือเอาชนะเขา เอาชนะใครก็ตาม ที่เคยทำไม่ดีกับคุณ ทำร้ายคุณ วิธีที่ดีที่สุดคือไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับเขาค่ะ คุณอยู่ของคุณ สวยๆ หล่อๆ มีความสุขให้เขาเห็น แค่นี้เขาก็ดิ้นตายแล้วนะ เขาเห็นคุณมีความสุขอะ แบบ แล้วไงก็ไม่แคร์ คือทำให้เขาเห็นว่าเขาไม่ได้มีคุณค่าอะไรกับชีวิตของคุณขนาดนั้นอะ เออ แล้วคุณก็มีความสุขไป ใช้ชีวิตของคุณให้มีความสุขให้เขาเห็น เขาจะได้รู้สึกว่า เฮ้ย นี่ไม่เห็นคุณค่าของฉันเลยเหรอ เธอทำไมถึงไม่ฟูมฟาย อะไรแบบเนี้ย เธอไม่มีฉันอยู่ เธอต้องฟูมฟายสิ ไม่ค่ะ เชิดใส่สวยๆ นะ แล้วก็ไม่ต้องไปโกรธไปเคืองใคร เพราะโกรธเราก็เครียดเอง เราก็ทุกข์ใจเองนะคะ โกรธได้ แต่ก็ แต่ก็ต้องนับหนึ่งถึงสิบ หรือว่าทำใจให้ร่มๆเข้าไว้นะคะ อืม ดึงสติกลับมาให้เร็วที่สุด แล้วก็ move on เดินต่อไป ทิ้งคนที่น่าเบื่อน่ารำคาญ คนงี่เง่าเอาไว้เบื้องหลัง Reaching your destination ว้าว คุณใกล้จะ ใกล้จะถึงโชคชะตาของคุณละ <laughs> เดี๋ยวนะ Destiny Destination โชคชะตา พรหมลิขิต แหม ผู้อ่านนึกถึงเนื้อคู่ที่เป็นพรหมลิขิตของคุณ อืม ใกล้จะได้เจอแล้ว ใกล้จะพบแล้วนะคะ Reaching your destination มันเหมือนกับเป็นคู่แท้พรหมลิขิต ใกล้จะได้มาเจอกัน ใกล้จะได้กลับมารักกัน หรือใกล้จะได้พบกัน แล้วก็ถ้าบางคนกรณีที่บางคนมีความหวังมีความใฝ่ฝันในเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณใกล้จะได้สิ่งนั้นแล้ว คุณใกล้จะถึงสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณปรารถนาแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าให้อะไร ที่มันน่ารำคาญ อย่าให้เสียงนกเสียงกา หรือว่าใครก็ตามที่มันไม่หวังดีกับคุณเนี่ย มาฉุดรั้งคุณเอาไว้เนาะ ทิ้งมันไป ปล่อยมันไป แล้วก็เดินหน้าต่อไป คุณจะได้ไปถึงจุดหมายปลายทางของคุณเร็วๆนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ